Action
ไม่ว่ามึงมาที่นี่ กูจะจ้องตามึง มึงจำไว้
ครับ รู้สึกรู้สึกรู้สึกกดดันพอมีอักแบบ ที่ที่ที่เข้ามาตอกย้ำอีกทีมันก็เลยรู้สึกว่า เหมือนเขาเป็นที่พึ่งสุดท้ายของเราแต่ว่าเขาก็ยังแบบทางนี้กับเราอยู่มันเป็นความรู้สึกนั้นเลย
ก็เหรอ แต่มึงรุนแรงมากเลยนะตะกี้
ผมกลับไม่ถือ
ในซีนตะกี้มันผมโดนว่า
ครับ
ผมโดนว่าผมรู้สึกแย่ผมเสียใจ ในบทอ่ะมันจับมือข้างล่าง แต่ว่าผมมาบอกว่ามาจับมือข้างบนเลยมันจะได้แบบ
แต่กล้องไม่แพนลงมา ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไร
แป๊บนึงแป๊บนึงเสียงครับ
อ๋อนี่พี่เดียว
หมายความว่าจูเลียเป็นคนคลั่งรักครับ เธอคิดว่าโรมิโอเนี่ยเป็นความรักที่ยิ่งใหญ่สำหรับเธอครับ
แล้วอาจารย์เนี่ย มีโรมิโอของตัวเองหรือยังครับ ถ้ายังไม่มีเนี่ย มาคลั่งรักกับผมก็ได้นะครับ
คุณผู้ชมคะ ขอร่วมชมละครชุดคาธ ซึ่งจะนำเสนอเป็นตอนแรกในวันศุกร์ที่ สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า โดยพร้อมเพรียงกันค่ะ
ขอเน้นย้ำนะครับ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
แฮ่เอาไม่มี
สวัสดีครับ
ตามออกไป ซึ่งอาจารย์ประจำชั้นของเราก็คือ
อาจารย์สนิทค่ะ
อ่าผมให้อาจารย์สนิทนะครับ
ว่ามันก็ได้นะเนี่ยมันก็เห็นพวกมึงสองคนใช่ไหม
แล้วมึงต้องนั่งยังไง อ่ะเราจะนั่งคุยกันสามคนท่านี้จนกว่าอาจารย์จะมา
ไป
ว่าไงวะไอ้กู
ว่านะเนี่ยกล้องเห็นกล้องเห็นพอดีเลย
ไปหัวหลาอาเหลง
อาเหลง
เออ ไม่หัดกูหน่อยแล้วอาเหลงมาจากไหนไอ้
เออมันมาจากไหนวะ
มันมาจากไหนวะ
มันมาจากไหนวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่ถ้าไม่ติดว่ากูโดนตามตัวมึงเจ็บตัวไปแล้วนะ
เสียดายว่ะ มึงอดได้รับจูบเลย
ได้
จะรู้ได้ไงว่าไม่อยากเป็นเหมือนกูอ่ะ
กูรู้ก็แล้วกัน เอาเสื้อกูมานี่ กูไปซักเอง บอกมานี่ไง
อ่าดึงมาดูปุ๊บ นี่ แล้วมองเสร็จปุ๊บก็พูดว่า
มีสองอย่าง นี่เก็บ
ร้องไห้ได้โดยที่ไม่ต้องรู้สึกครับ มีเคล็ดลับอะไร
โอ้
โอ้ย
เพื่อน
ยลอง
มีเคล็ดลับอะไร
รู้สึก
อ๋อ
บอกหน่อย
รู้สึก
รู้สึก เพื่อนผมรู้สึกครับ รู้สึกทุกซีน แต่ว่าส่วนใหญ่จะทางตาก่อนนะ
ก็เทคนิคนิดหน่อยเอาเอาเตอร์จุด
วิ่งไล่จับ
วิ่งเลย
เนี่ยนะ กูจะบอกให้นะ
วิ่งหนี
วิ่งมาครึ่งทางกูขำแล้ว มึงวิ่งกระโดดอย่างเงี้ย
ได้เหรอ คือตอนวิ่งหนีหันหน้ามาเจอนี่วิ่งมาก็
ภาพวิ่งกรุงเทพยิ้มบางทีพี่ก๊อฟอาจจะอยากได้ภาพนักวิ่งที่แข็งแกร่ง ไม่ใช่ภาพคนวิ่งที่อ่อนปวกเปียกแบบกู
อ๋อเมื่อกี้วิ่งเท่เหมือนกัน จริงเหรอ
ใช่ครับ ก็มึงปิดฝาล็อกเกอร์ไม่สนิท กูเห็นสมุดมันจะตกกูเลยเก็บ ตัวไม่ดีถูกจับแล้ว
มีผ้าเช็ดตัวด้วย เออ มาใหม่อีกทีนึง
เล่นต่อมึงลืม ก็ได้นะก็โยนให้ตัวส่งให้มันได้เลย
เป็นการเอ่อเถียงกันเหรอ ไม่เชิงว่าคนที่มีความคิดต่างกันสองอุดมการณ์คนหนึงคิดว่าการทำตามกฎแบบเหมือนเดิมอ่ะมันเป็นเรื่องที่แบบควรจะทำอยู่แล้วเป็นเรื่องที่แบบต้องทำความถูกต้องยังอยู่ความสงบสุขยังอยู่แต่ว่ามันเป็นมันอยู่ในกรอบที่แบบไม่ต้องบังคับแล้วว่าใครจะต้องแบบมาทำตามอย่างนี้นะอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยวันนี้อันนี้ซีนที่สองแล้วนู่นนู่นคนคนโน้นคนโน้น ซีนที่เท่าไหร่แล้ววันเนี้ย
ไม่ได้นับ
วันนี้วันนี้เป็นไงบ้าง
ก็เหมือนเดิมกระอักเหมือนเดิม
กะอัก กะอัก
ถ้าไม่อยากถ้าไม่อยากเล่นเยอะไม่อยากก็อ่ะก็ไม่ต้องเป็นพระเอกนะ
เอ้ยอย่าจริงๆความรู้สึกการเล่นทุกซีนเนี่ยมันทำให้เราพัฒนาได้นะแต่ชอบนะ
เอ้ยเออ
เออใช่ไหมเออถ้าเป็นพระเอกแล้วบทเหนื่อยเนี่ยต้องไม่เป็นเนาะ
เออ ไม่นะไม่ค่อยเหนื่อยนะครับรู้สึกชิลมากนะจริงๆวัน
ใช่ไหมพี่ก๊อฟ
ใช่ใช่
นี้ก็กำลังดีแล้วเพราะว่ามันกำลังพอปั้นได้สวยอยู่ก็ดีค่ะหมายความว่าไงคะ
ก็ดีค่ะน่ารักค่ะน่ารักค่ะ
ตอนนี้เรา ยังไม่ action เราเป็นตัวเองได้แล้ว
เขาถามว่ามึงรับบทเป็นอะไร
อ๋อผมรับบทเป็นคันลองนะครับ
ผมรับบทเป็นวัดครับผม
ครับผมเป็นอักครับ
ครับสารวัตรนี่อยู่ที่ไหน
ฮะ
สารวัตรนี่อยู่ที่ไหน
อยู่ในเรื่องขั้นกู
สอนอหน้าบ้านอะไรอ่ะไม่ใช่มีส่งอะไรมึงไม่เตรียมมาเลยอ่ะ
นินทาหน่อยนินทาหน่อย
นินทาเหรอเนื่องจากว่าตอนนี้นะครับมันเป็นเพิ่งคิวที่สองเขาอาจจะยังไม่แผลงฤทธิ์จริงๆนะครับผู้กำกับเป็นคนที่น่ารักมาก
เอ้ยเมื่อกี้มึงพูดไม่ใช่อย่างนี้นี่นีโอ
แล้วก็เป็น เป็นคนที่ผมอยากร่วมงานมากที่สุดก๊อฟธนวรินทร์
แต่เมื่อกี้พูดไม่ใช่อย่างนี้ไม่ใช่
อย่างนี้แหละ
เมื่อกี้นินทาอะไรหรือเปล่า
เปล่านะ
หืม
บอกว่าพี่ก๊อฟเป็นคนน่ารักมาตรงเวลาแล้วก็ทำงาน
หืม
ทำงานดีคอยดูแสงคอยดูหน้าผมให้ไม่ต้องห่วงในเรื่องภาพลักษณ์ที่ออกไป
เป็นการเป็นเธอ
อ๋อนินทาแผงอะไร
เออบอกว่าอยู่อยู่ไปแค่นี้ไม่ได้แผงฤทธิ์แผงอะไร
มึงพูดเองอีเวน
แผงฤทธิ์อะไรไม่ใช่กิ้งก่านะ
เป็นคนครึ่งคิวที่สองเขาอาจจะยังไม่แผงฤทธิ์
ไปเลยไปเดินซ้อมเลยเร็วๆเลย
ไปเราไปเดินซ้อมกันดีกว่าเร็วเราช้านะ
ยกโลก ตรงที่มือของเธอไหนวะ เยี่ยมแม่งเหม็น อาจารย์แปลกก่อนอาจารย์แปลกก่อน ยอดของสุบโลก ที่มือเธอไหนวะต่อยเขาอาจารย์ผมก็ตั้งใจทำให้เต็มที่ครับ ตอนนี้เข้าใจไหมเข้าใจครับ ผมเขาไปกินข้าวแล้วครับ
ไม่ไหวไหว
รักสามเศร้าเราสามคน
เฮ้ยมึงแข็งแรงหลุยมึงเล่นอาวีก็เก่งนะ
ไม่เกี่ยวยี่อะไรเลย
ตื้อตื้อตื้อเอาไว้หนักอย่าทิ้งตัว
อ้าวทำไมมาให้กูยกอ่ะ
ปึ๊บเดี๋ยวมันจะมาแหวเงินมาปึ๊บเลย แต่ว่าอย่าใช้เงินเก่งมากหรอกถ้าสมมติแบบอ่าถ้าสมมติแบบเก็บไม่ได้ก็โอนมา โอนมาเดี๋ยวช่วยเก็บ สนุกสนุกกองนี้สนุกเขาทำอารมณ์นะติดอารมณ์เขาทำอารมณ์อยู่นะคนนั้น เขาค่อนข้างบิ้วเวลาเขาเล่นกันต้องบิ้วนิดนึง ตาโคตรลอย ลูกรักนะครับลูกรักของช่างหน้าช่างผมอะไรเงี้ยผมต้องทำเองเวลาซับหน้าอะไรต้องทำเองไม่ได้น้อยใจไม่ได้น้อยใจแค่บอกเฉย
อ่าเด็กๆมาพร้อมนะ
เฮ้ยเต็มที่เว้ย
พี่เจตอามีคนจะแจ้งแกล้งพี่เจต
ไอ้เหี้ยโอ้ย กูลุกเลย
ได้ครับ เวอร์ครับเวอร์
อีอีเนี่ยทำหลุด
แม่งสะเทือนนะเธอ
Action
มันเกี่ยวกับผมครับ
ดีแบ็คครับ
มันเกี่ยวกับผมครับ จะได้ดูผมให้ว่ามัน ไว้ท่านี้ได้ไหมตอนเข้าฝัน ไอ้จะเอาใช่ไหม ใช่ไหมน่ารักพอไหม
คาร์ด
เดี๋ยวนั้นเลยนะได้หรอกได้เหรอเดี๋ยวตอนนั้นน่ะตอนเข้ามาสู่กัน
รู้จัก
ได้อยู่นะ
ไม่หนาว ไหนโพสดูหน่อย
ได้ ไปว่ายน้ำไปไปว่ายน้ำไป
ไปไปขึ้นขึ้นก็ได้ขึ้นได้แล้วเขาโอเคแล้วขึ้นได้เลย
พระเจ้าช่วย มือชามึงเข้าใจหรือยังเพื่อน
เข้าใจแล้ว
มันจะเป็นไฟเล็บชาไหม
ได้
เป็นซีนเล่นบาสนะครับแต่ความจริงในเรื่องนี้เราเล่นไม่เป็นนะแต่ในชีวิตจริงเนี่ย <laughs> ก็พอเล่นเป็นไม่ได้เก่งนะครับผมแต่ว่าถ้าคนเก่งเนี่ยต้องนีโอนะที่โค้ชจะไปทวิตไว้บอกว่าอยากเห็นซีนอะไรของนีโอกับหลุยก็มีคนเขียนมาว่าอยากเห็นนีโอแบบเล่นบาสนีโอจัดให้เลยเขียนในบทเลยแล้วก็ใส่ซีนนี้เข้ามาต้องลองดูเราต้องลองดู โอ้โหเราฝีมือตกอะไรเนี่ย
อยากให้ดูจริงครับเพราะว่าเป็นเรื่องแรกที่มีการเล่นบาสโชว์สองกีฬาและทั้งยูโดทั้งบาสเพราะว่าตัวคันลองนี่คือนักกีฬาขั้นเทพ ไม่น่าจะรอดแล้ว
สาม ไม่เจ็บ
กลับไปก็จะเขียวเหมือนเดิม
ไม่ไม่เขียว
จริงเหรอ
ไม่ใช่ตบอย่างนี้ดิ
อ้าวตบไงนะ
ตบอย่างนี้ดิ
เอามือเฉียงลงเหรอ
มันจะไม่เจ็บถ้ากระตบอย่างเงี้ยเจ็บดิ
เรียนมาด้วยกัน
ผมเกี่ยวใช่ไหม
ใช่หกเกี่ยวอ่าเจ็ดก้าวขาออกอ่ากอด อ่าแล้ว เนี่ยเราสามารถเจ็บได้
ลองลองซ้อมอีกแบบหนึ่งได้ไหมครับ
ซ้อมอ่าเปลี่ยนหลุยหมุนตัวหมุนตัว
โอ้ยเจ็บไหมเจ็บไหมลูก
ไม่เจ็บไม่เจ็บ
จะร้องทำไม
ปุ๊บจับก้น
อ่าอ่าเพื่อนขึ้น
โอ้ยเจ็บโอ้ยเจ็บ character
มาทุกคนนั่งเลย
มาเด็กๆทุกคนลุกขึ้น ถามน้องข้าวตังนะครับว่าซีนนี้ตื่นเต้นไหมคะ อันนี้เป็น love scene นะคะ
ตื่นเต้น
ตื่นเต้น
มัน ขนมันลุก หมายถึงว่า มันแบบเขาเรียกว่าอะไรนะมันแบบยื้ออย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
เป็นเพราะอะไร
ในทางที่ดีทางที่ดีมันเห็นหน้ากันทุกวันนะครับ
แล้วพอมันต้องมา love scene มันก็เลยแบบ
ใช่แล้วก็อาจจะด้วยความที่เว้นถ่ายมาสามอาทิตย์ด้วยแล้วก็มาวันแรกก็
ก็ฉากนี้เลย
ฉากนี้เลยมันก็เลยอาจจะแบบยัง
บรรยากาศด้วยนะตอนนี้ฝนตกหนักมาก
ใช่
เสร็จยัง
เสร็จแล้ว
รู้สึกยังไงบ้างฉากนี้
รู้สึกปวดฉี่ครับ
แรง แรงมาถ่ายกันเถิด
ก่อนเราจะทำอะไรสักอย่างเราก็ต้องรู้สึกผ่อนคลายก่อน
อ่า
พร้อมถ่ายไหม
พร้อมครับ
พร้อมถ่ายกัน
ไปครับ
เหนื่อยแล้วเหรอ กูก็นึกว่าคืนนี้เราจะ
เปล่าไม่มีอะไร
นอนดีกว่าไปนอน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 
อย่าแกล้งหลับ
หลับแล้ว
อย่าแกล้งหลับทำไมอาร์
คัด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 
คัด
เดี๋ยวสิเฟิร์สไทนี่บ้ามึงรีบไปไหนเดี๋ยว
บอกว่า
ลูกสามปุ๊บแล้วมันจูบ
เออ
จูบเสร็จ
กูแล้วเนี่ย
แล้วก็ไป
ใช่
ไปเล่นซะแล้ว
ได้
ลืม
รีบคือรีบรีบไปไหน
ลืม
ไวเลส
คัดคัดคัด จะชนะกันให้ได้ คือจะชนะกันให้ได้ใช่ไหมคือไม่คัดก็จะพลิกกันไปเรื่อยๆอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
ลงแล้ว
ไม่อยากลงแต่ว่าเดี๋ยวมันจะกลายเป็นภาพแบบ
คัดคัดคัด
ควายขึ้นมา ควายลุกขึ้นมา
อ่าโอเคผ่านไปไป
มาถึงแล้วซีนสุดท้ายของคิวสุดท้ายนะครับ ตอนนี้เหลือแค่อากับอายันแค่สองคน ตรง ริมทะเล สี่เดือนที่ ที่ที่ที่ถ่ายกันมาครับซีนนี้เป็นซีนสุดท้ายแล้ว รอดูหลังซีนนี้จบว่าจะเป็นยังไงครับผม กับมึงกับอาจารย์
ไม่เอ๊ะหรอกรอหายไปไหน
เขา เขาพี่พี่ฝ่ายอาร์ตเขาถือไป เจ็บแล้ว
ที
ขอบคุณนะคะขอบคุณน้องเฟิร์นมากค่ะขอบคุณพี่ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้
ทำไมก็จะร้อง
ไม่อยากพูดแล้วเดี๋ยวร้องเลยเพราะว่าเดี๋ยวหลังจากนี้ เราจะปล่อยให้อาจเข้าไปอยู่ในซีรีส์แล้วก็ในนิยายต่อไปแล้วหลังจากนี้เราจะไม่ได้เป็นทางอัคราอีกแล้วครับก็ถ้า ทุกคนคิดถึงหรือทุกคนอยากเห็นตัวละครตัวนี้อีก
ครับ
ก็อย่าลืมกลับมาชมซีรีส์พวกเรานะครับ
ผ่านไปแล้วผ่านไปได้ด้วยดีนะครับก็ใจหายเหมือนกัน
ครับ โอ้
มันเป็นหลายหลายเดือนที่ ที่ผ่านอะไรมาเยอะมากๆเหมือนกัน
อืมอืมครับ เราจะปิดไดอารี่ของอักไปด้วยความ
ความสุข
ความสุขครับและรอยยิ้มครับเราจะไม่ปิดไปด้วยน้ำตาครับ
แล้วก็รอยยิ้มนะครับ ครับผม
ครับก็
ครับหวังว่าทุกคนจะ
ชื่นชอบแล้วก็สนุกไปกับเรื่องคาธนะครับ
สนุก
แล้วก็
ครับผม
หวังว่าทุกคนจะ รักตัวละครทุกตัวเหมือนกับที่พวกเราทุกคนรู้สึกนะครับ
ครับผม
เพราะว่าพวกเราทุกคนเนี่ยตั้งใจทำงานมาก แล้วก็ตั้งใจถ่ายทอดสารของเรื่องนี้ความรู้สึกของตัวละครออกมาให้ทุกคนรับชม
ครับ ครับ
อย่างจริงใจหวังว่าทุกคนจะรับดูได้นะครับ แล้วก็ยังไงอย่าลืมเรื่องนี้นะครับ
ผมฝากด้วยนะครับ
ครับ
บ๊ายบาย
เราไม่มีในบท ฮะ
ไงพี่แอน การรำนี่ของเราเลย ที่เรามี
เอาเลยดีกว่าไฟเขียวขึ้นเลยกัน
พร้อมครับ พร้อม
ฉันเคยกลัวความ
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม